สวยมากๆครับ โอ้โหดูรวงสิครับ พี่น้องครับรวงนี่รวงเบอร์20ครับ เบอร์20ครับจัดมินเบอร์20นาหมอแดงนะครับ โอ้โหพี่น้องครับ ใบธงยังเขียวอยู่เลยนะฮะ จะเป็นไงนะสมบูรณ์ดีไหม รวงใหญ่ไหม นะคนเกี่ยวข้าวรวงใหญ่ดีไหม รวงใหญ่โอ้โหดูพี่น้องครับนี่ วันนี้กำลังเกี่ยวอยู่นะครับรถกำลังเกี่ยวอยู่ครับเดี๋ยวจะทราบว่าแปลงนี้ครับได้ผลผลิตอย่างไรโอ้โหดูสิครับ อุ้ย นั่นแน่ ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกครับแล้วก็ฉีดด้วยกิ่งทองนะครับ ชุดคู่ขวัญของพียูเน็ตเวิร์กเรา โอเคครับดูสิครับรวง <laughs> พี่น้องครับรวงโอ้โหมีแต่เม็ดทองเหลืองอย่างทองเลยครับสวยดูนี่ สุดยอดจริงๆครับนี่ฮะนี่ฮะดู ไม่เคยเห็นข้าวอะไรสวยอย่างนี้ครับ ยอมรับครับจัดมินเบอร์20ยอมรับพีพันพียูเน็ตเวิร์กด้วยครับสุดยอดจริงครับกิ่งทองใบหยก แจดินลุงดิน สุดยอดครับลุงข้าวงามมากๆผลผลิตเกินไร่เกินนาล้นไร่ล้นนากันเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวหมอแดงนะครับจัดมินเบอร์20ครับมาดูกันครับว่าเกี่ยวแล้วจะได้เท่าไหร่ครับพี่น้องครับโอ้โหดูรวง สวยงามมากครับโอ้โหนี่รวงหนานะครับรวงแน่นรวงใหญ่ เยอะมากนะครับโอ้โหคาดว่าน่าจะได้เกิน30นะครับ เอามาดูบินกันเลยครับบินที่1ได้ 6,785 บินที่2ได้ 9,050 บินที่3ได้ 9,035 บินที่4ครับ 7,195 กิโล รวมแล้วนะครับนา20ไร่ได้32ตันครับพี่น้องโอ้โหเกินนาครับเกินนา